และในวันนี้ครับเหมือนเดิมครับช่วงนี้กำลังคลั่ง perk ที่แบบว่าเล่นแล้วสนุกมากๆสำหรับผมนะนั่นก็คือ perk ที่ชื่อว่ามีเพียงความทุกข์ระทมเท่านั้น perk ของคาเนกิหรือว่าเจ้า The Ghoul นั่นเองนะ perk นี้คือเราต้องตี sur ธรรมดาแบบตีโดยใช้ความสามารถในการคลิกซ้ายอะตีธรรมดา 8 ครั้งโทเทมขาวใน map อะจะถูกสุ่มแล้วก็ถูกจุดเป็นโทเทมไฟขึ้นมา 1 อันนั่นเองนะครับถ้า sur ไม่ยอมทำลายโทเทมนี้ทิ้งแล้วก็หลังจากที่เราตี sur เสร็จเนี่ยเขาจะติด slow 5% วิ่งช้ามากๆเหมือนเดิมเลยครับผมคล้ายๆกับคลิปที่แล้วเลยแต่ว่าผมจะเปลี่ยนเอาสวิตช์คนตายเปลี่ยนเป็น perk ปลดเปลื้องนะครับอันนี้เป็น perk ของดีอันโนเวลาที่เราทำ sur เจ็บแล้วเราข้ามหน้าต่างอะไรพวกนี้เราจะวิ่งเร็วขึ้นอีก 5% คือเรียกได้ว่า perk แต่ละ perk นี่คือ buff วิ่งไวทั้งนั้นเลยนะสำหรับ add-on ผมจะเอา add-on ที่ทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นเพิ่มขึ้นอีก 2 วินาทีนะครับปกติเนี่ย The Clown มันจะมีขวด 2 ขวดใช่ไหมมันจะมีขวดม่วงเอาไว้ slow sur แล้วก็ขวดสีเหลืองเนี่ยเอาไว้ทำให้ตัวเราวิ่งไวขึ้นนะครับแต่ว่าผมจะเอาไป combo ไง add-on อันนี้ทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นเพิ่มขึ้นอีก 2 วิแล้วก็เวลาที่เราถูก buff อยู่นะครับเราจะมองออร่า sur ที่อยู่ใกล้ๆในระยะ 16 เมตร มองทะลุนั่นเองนะครับเปิดกรอบมอง sur นั่นเองนะก็ดูสิครับว่าน้องๆ Survival ที่น่ารักทั้งหลายเนี่ยจะจู๊ผมได้ไหมคือเรามีทั้งเปิดกรอบมีทั้งวิ่งไวแล้วก็วิ่งไวจาก perk อีกผมบอกเลยว่า sur นี้สับตีนแตกดีไม่รู้ว่าจะวิ่งกันทันหรือเปล่านะครับผมมาเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ว้าวด่านใหม่ครับทรายมฤตยู อันนี้เป็นด่านของ The Artist ที่ถูกปรับมาใหม่นะครับจะไม่มีบ้านใหญ่แล้วเนาะ ผมเกิดไม่ตรงนี้คือตรงไหนวะเนี่ยเอาจริงไม่รู้เลยครับ มั่วเลยแล้วกัน ให้เราก็วิ่งมั่วเลยแล้วกัน โอเคครับลมควัน ลมควันแล้วมองรอบๆลมควันเอ้ยเจอ เมียดิเป็น The White อะดิ เป็น The White ไอ้นี่มันไอ้คนนี้เหมือนจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ป่ะรู้สึก เหมือนเป็นยูทูบเบอร์ด้วย ก้าวข้ามความเจ็บเอ้ยทำไมมันได้ยินเสียงคนอันนี้วะ ได้เรื่องดิครับผม ได้เรื่องกับเรื่องแตกแยกเป็น18ส่วนเลยน้อง โอ้โหปาผิดมุม ปาผิดมุม นี่ไง ไอ้เดอะไวท์มารอส่องไฟไหม โอเค ไปครับได้เวลา แขวนเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราชงนมนิดนึงนั่นไงเจอครับมีออร่ามีออร่าเห็นออร่าอยู่เฮ้ยเจอสองคน เจอสองคน เจอสองคนเลยดิน้อง เจอสองคนเลยดิครับ ไปไหนแล้วครับผมคุณเธอ หุยไม้สองแผ่น กูปามั่วตอนเนี้ย กูปามั่วไปเรื่อยอะเด อุ้ย นึกว่าจะยัดโดนปะโถ มาดิครับน้องมาดิครับน้อง ผมปามั่วไปหมดไม่สนใจลูกใครทั้งนั้น คือผมปานี้ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ว่ะน้องๆเอาพูดตรงๆเลย รู้สึกว่ายังปาไม่ค่อยเซียนอ่ะไอ้ขวดของ The Clown เนี่ยโอเค แต่ตอนนี้เรา save the best ขั้น4นะ ไม่อยากยุ่งกับ The White เลยมันเป็นเหยื่อขอไปดูเครื่องนู้นก่อนนะ เครื่องนู้นเฮ้ยเครื่องนั้นเสร็จ เขาทำอะไรอ่ะ แค่โทเทมเหรอ ไปแค่โทเทมซะแล้วไงเฮ้ยคนนี้ต้องเอาไว้ไม่ได้ครับน้องๆ คนนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่ามันมีแผนที่ไงเดี๋ยวโทเทมเราจะแตกครับไอ้โทเทมไฟของเราอะ ไม่ได้ห้ามใช้เด็ดขาดห้ามใช้เด็ดขาดครับ อุ้มเลย เราลมควันแล้วก็อ่านออร่าครับรอบๆเหมือนจะไม่มี ผมว่าอยู่บ้านเล็กมีไหมไปลมควันบ้านเล็กก่อน ลมควันชิวๆเดาไว้ ไม่อยากไล่เดาไว้เลยอะ วิ่งไปที่อื่นก่อนมีรอยเท้าอยู่เป็นใครอะเป็นลาล่าคลอฟเหรอ ลาล่า ลาล่าลูลูลีลี่ ไปไหนแล้ววะโอ้ยฉีกโซน ฉีกโซนซะแล้วไง ไปฉีกโซนซะแล้วไง ไปฉีกโซนซะแล้วไง มาดิ perk เรา8ขั้นแล้วครับตอนนี้ perk เรา8ขั้นตึงๆโทเทมไฟเราเกิดตรงฝั่งนู้นโอเคเราเห็นตำแหน่งแล้วนะ เราแขวนเลย เราแขวนแล้วเราก็ผมอยากใช้อันนี้หน่อยอะ กระทืบเครื่องก่อน อยากใช้ผลของ perk ไอเนี้ยข้ามหน้าต่างเราเดินไวน่ะ ปื๊บเดินไวจริงเดินไวจริงเดินไวจริง เดินไวจริง แต่ประเด็นคือผมไม่อยากอันนี้เลยอะ ผมไม่อยากใช้ไม้เลย ผมไม่อยากใช้ไม้อะไรล่ะผมไม่อยากตีเขาเลยอะดิ มาดิติด slow นะน้อง ติด slow นะน้อง อะไรน้อง step ไหน จะ step ไม้ดูดเหรอ นี่ไงคือเราไปฟาร์มมาไงเราไปฟาร์มมาจนตัวเราแบบแน่นแล้วตอนนี้ carry คือของเราเต็มละ มันจะมาไล่เรามันก็ไม่ไหวหรอกเหมือนผมเห็นอยู่นะเมื่อกี้ข้างหน้า เหมือนผมเห็นอยู่ เหมือนวิ่งเข้ามาตรงเครื่องนี้ แล้วเมื่อกี้เห็นด้วยนะว่ามีคนเดินมาถึงหมอกจะลงเยอะก็เหอะ ถึงหมอกจะลงเยอะก็เหอะ นี่ไง ติด slow เดี๋ยวน้อง ติด slow ดิวิ่งไม่ออกบอกไม่ถูกกันดิใช่ปะล่ะ นี่ไงล่ะ ไอ้เดยวไว้อยากเล่นเหรอ แล้วไอ้นี่ใครน่ะมึงใครเนี่ยเฮ้ย มึงใครเนี่ยหนุ่ม slow นะ slow นะวิ่งไม่ออกนะ slow นะบอกไม่ถูกนะ ติด slow นะ slow นะไอ้เดยวไว้มาไหมไอ้เดยวไว้ไม่มาครับ คือผมกลัวมันแอบส่องไฟอะเดแอบส่องไฟผมจะว้าวุ่นเอานะ โอเคครับ ติด slow แล้วเสิร์ฟแม่งจูกยากจริงอะดิ โอเคเรากระทืบก่อน เราชงนมก่อนชิวๆชงนมเพลินๆช่วยเลยเหรอช่วยไม่มีแทงหลังนะ กล้าช่วยจริงเหรอกล้าช่วยจริงเหรอกล้าช่วยจริงเหรอ กล้าช่วยจริงเหรอ นี่ไง ก้าวข้ามหน้าต่างแล้ววิ่งไว สวย ทำไมคนเล่นเดาไว้มันเชิงมันตึงทุกคนวะ ทำไมคนเล่นเดาไว้เชิงมันต้องตึงทุกคนวะผมไม่เข้าใจ เฮ้ยโทเทมไฟกูระเบิด โทเทมไฟระเบิดไปแล้ววะดิ น่าจะมีตายยากนะผมคิดว่ารอก่อน โอเค อย่างที่เรารอฮะ เฮ้ยเขาลุกขึ้นมาแล้ววะแต่โทเทมไฟผมระเบิดแล้วเมื่อกี้มันดึงจังหวะค่อนข้างนานไปหน่อยครับเดาไว้อะ โทเทมไฟเราระเบิดไปแล้วตีหนืดของฉันไม่นะ โอเคชงนมครับ ชงนมแล้วเราก็อ่านออร่าครับเพลินๆ โอเคมีคนวิ่งไปทางนู้น เป็น ไอ้หนุ่มหน้าตี เฮ้ยแล้วกูเห็นออร่าไง กูลมควันไง ที่ลมควันไงน้องนี่ไง save best for last save best for last โบเข้าที่หลัง ต้องพับเลยน้อง ไปไหน อุ้ยเครื่องได้เยอะมาก Save best for last ได้เลย เช็ดเลือดเพลินๆนะเดี๋ยวน้อง ลมควัน ลมควันแบบแน่ลมควันนะเดี๋ยวออร่าเดี๋ยวน้องอะไรอะไรลมควันออร่าเดี๋ยวน้อง ผมว่าแล้วมันต้องมา act ผมว่าแล้วมันต้องมาเดิน act รอส่องไฟอะดิ เราก็แขวนเลยแบบไม่มีอีโก้ สวัสดีครับเบบี มาดิครับน้อง เอาโลกเลยดิงี้โลกเลยโลกเลย โอเคเซเบสขั้น8นะฮะชิวๆแล้วเราก็มาฆ่าเดอะไว้เลยนี่ตัวแบกของทีมเลยนะ ไม่รู้ว่ามีแทงหลังมันน่าจะหมดแล้วป่ะ โอเคตัวแบกครับ ตัวแบกก็ไปหวั่นไปก่อน แบกเยอะไม่ดีเดี๋ยวหลังหัก ไปแล้ว แล้วเราก็เดี๋ยวเราแขวนคนนี้ต่อเลยนะ มิเคลล่าก็น่าจะเฟสสุดท้ายแล้วป่ะ มิเคลล่าไปเพื่อน กับดาวคนเจ้าชู้ เฮ้ยนี่ขนาดแบบผมไม่ได้เอาถ่วงเครื่องมาเลยนะ มันไม่มีใครปั่นได้เลยอะเดี๋ยวเรามา เดินหาท่อเรามาเสี่ยงดวงเอ้ยเห็นอะไรสีฟ้าฟ้า เป็น totem boon ของใครไม่รู้น่าจะเป็นของมิเคลล่าครับ ทืบ totem boon ทีนี้เราก็เดินครับ เดินหาท่อกันนิดนึงกระทืบเครื่องก่อนชิวๆ โอเค โอ้ท่ออยู่นี่โอเคไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าจริงๆก็ชนะแล้วแหละเก็บ3นะเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะที่แบบต้องเก็บ4หูยแต้ม 39,000 เลยเหรอจบเกมมาก็ GG นิดนึงครับเหมือนเดิมไหมรู้สึกว่าเกมมันไวไปหน่อยป่ะเล่นเซตนี้แล้วเกมมันไวไปหน่อยผมรู้สึกว่า The White นี่จะเป็นอันนี้ด้วยนะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะเห็นเขา stream อยู่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการดักตบแล้วกัน 3% ยืดหยุ่นโอ้โห meta เลยครับนี่เขามาเซต meta เลยนะเป็นไงครับผมโหดไหมครับก็เหมือนเดิมครับแต่มันค่อนข้างไวไปหน่อยเกมเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่านะครับ let's go โอ้ยซากยานนอสโตโม โอเคด่านนี้ผมว่า เรามีความแอบเล่นง่าย เล่นง่ายทุกด่านนะผมอะ กดขวดผิด โยนผิดขวดอะเด้ โอเค เดี๋ยวเราก็ลมควันเหมือนเดิมครับ เจอครับผม เหมือนจะเป็นเม็กป่ะคนเนี้ย ไอ้อุ้ยโอ้โห ได้ ไอ้เม็กได้ เม็กได้ ไอ้เม็กเหลี่ยมไอ้เม็กเหลี่ยมโดนไปก่อนหนึ่งทีเม็ก น้องเม็กตะปุส อุ้ยไม้เยอะจังอ่ะ นี่ไงเม็ก เซเบส2ขั้นโอเคสวยครับ เซเบส2ขั้นชิวๆ เกมมันเล่นไม่ยาก เราต้องเล่นให้มันง่ายๆเข้าไว้นะฮะ เดี๋ยวเราแขวนตรงนี้เราขึ้นไปดูไอ้ตรงกลางยานก่อนนะครับว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ลมควัน เหมือนวิ่งไปแล้วครับเหมือนวิ่งไปแล้วแต่เรามองไม่เห็นว่ามันวิ่งไปไหนอะเลย ถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากไล่เดาไว้อะเดี๋ยวเราชงนมก่อน วิ่งมาดูตรงขวายานว่ามีคนไหม ขวายาน นี่ไงเราอุ้ยเครื่องได้เยอะมากนะเครื่องมาแก้ได้เยอะมากนะ โอเคสับขวดครับ จังหวะสับขวด สวย แล้วล้มเลยอะเด ล้มเลยอะเด ทีนี้เดี๋ยวเราแขวนตรงนี้ timing น่าจะมีคนไปช่วยพอดีนะฮะ ทำไมยังไม่มีคนมาช่วยอีกวะ อย่าบอกนะมัวแต่ไปจุ่มเครื่องกันอยู่ นี่ไงโอ้โหมันอยู่ตรงนี้อะดิ มันอยู่ตรงนี้อะดิโอเค ไม่มาช่วยก็แล้วแต่ แต่ผมไม่อยากไปตีเขาเลยอะ ผมไม่อยากไปตีเขาเลยอะ ไม่อยากไปตีเขาเลยอะ เอาก็เอาคนนี้เลยละกันถ้ามันจำเป็นอะ โอเคไม่เป็นไรฮะ น่าจะยังไม่มีใครกล้ามาช่วย อันนี้ใครเอาเม็กกำลังจะถามเลยว่านี่คนนี้ใคร นี่ไงล่ะ เม็กมีขาแมงมุมไหมเม็กไม่มีขาแมงมุมอาจจะไม่มีอันนี้ครับแทงหลัง โอเค เขาเรียกว่าอ่านเกมแบบ 100% แต่ถ้าเป็นไปได้เราจะยังไม่ไล่ดาไว้นะครับ เราจะยังไม่ไล่ดาไว้เลยเพราะว่า ถ้าเกิดเราไปไล่ตีคนที่เป็นขาแมงมุมอ่ะบางทีมันเหมือนการ nerf ตัวเองเนี่ย มันเป็นเหมือนการ nerf ตัวเองอ่ะมันทำให้เราเล่นยากเนี่ยดาไว้วิ่งไปละ เราเห็นตำแหน่งแล้วเราก็จะไม่ไล่นะ มีคนวิ่งไปข้างหลังผมลองมาดักหน้าก่อน โอเค เป็น คอเด็ดนะครับ น้องคอเด็ด โบ๊ะไปก่อนหนึ่งที น้องคอเด็ดไปไหน เอ๊ะมีคนไปซ้ำเครื่องนะฮะ คอเด็ดวิ่งไปไกลจังอะ ทำไมคอเด็ดวิ่งไปไกลจุงเลย เรียบร้อยคอเด็ดน้องคอเด็ดน้อง มันปั่นกันไวเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเป็นเล่นไปครับ เดี๋ยวเราแขวนตรงกลางเลยเพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งช่วยกันอาจจะไปปั่นเครื่องนั้น ฟังเสียงดีๆ เนี่ยมันมีแต่ไอ้เดอะไวท์ว่ะแม่งเสนอหน้าจังเลยวะ โอเคไม่ได้มีแค่เดอะไวท์อะดิเพื่อน มันมีคนอื่นด้วยชื่อเมกตาปูสเนี่ย นี่ไง slow แล้วตอนเนี้ย slow แล้ว โบะ โอเค นี่ไงเดินมาดักเลยเดินมาดักไม้เลยรู้ว่าจะเข้าไม้แต่เม็กมันเฟสสุดท้ายแล้วปะ ลาก่อนเม็ก กับดาวคนเจ้าชู้ไปซะ เข้าใจไหม โอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูวนกลางยานใหญ่ก่อนนะครับ นมเราไม่ชงไม่มีการชงนมเอ้าสวัสดีครับเบบี เราติด slow เราวิ่งไวจัดเราวิ่งไวจัดแล้วเขาติด slow แต่เราวิ่งไวจัดตายยากไหมเพื่อนตายยากสิถ้ามันจำเป็นน่ะ โอเค ตรงยานใหญ่ก็ได้เยอะนะเขาอาจจะไปจุ่มกันนะเดี๋ยวเราแขวนคนนี้ก่อนครับมิเคล่าคนนี้น่าจะ phase 2แล้วครับ ปึ๊บนี่ไป phase 2เลยเดี๋ยวเราขึ้นไปกระทืบเครื่องบนยานใหญ่ได้เยอะมากละ เมื่อกี้คือเราเข้าจากทางข้างหลังไงเขา โอเคมีคนไปซ้ำเครื่องครับ ดูดิเครื่องนี้ได้เยอะมากเห็นปะ ยังไม่เห็นใครเลยว่ะเมื่อกี้มันปั่นตรงนั้นเสร็จ เฮ้ยเจอคอเด็ดครับมองด้วยหางตา มองด้วยหางตาก็รู้ว่าใคร สวัสดีครับน้องคลอ ไม่ใช่คอลีนอันนี้คอเด็ด ฮันแน่ มาครับตี slow แล้วเราวิ่งเร็ว แล้วเราก็มี safe base ด้วยไงประเด็นน่ะ ว้าวุ่นเลย ใครเขาจะไปจุกได้ล่ะทีนี้ใช่ไหมเพื่อน แล้วใครเขาจะไปจุกได้ล่ะนอน ถ้าเป็นไปได้ก็แขวนตรงนี้เลยครับตรงเครื่องเลย ให้เขาแบบ ช่วยปุ๊บแล้วก็ยังยากต่อนะฮะ โอเค ลมควันลมควันแล้วก็ชงนมครับ ลมควันชงนม แน่ สวัสดีครับเบบี งั้นแน่ ผมบอกเลยว่าทำแบบนี้ได้อะไร บอกเลยว่าได้เสมอ ได้เสมอ หลอกว่าจะไปแต่กูไม่ไป นี่ไง มาดิ มาดิ มาดิวิ่งหนืดวิ่งหนืด หนืดพัง กูหนืดพัง หนืดพังโอ้โห โอ้ยตีมันจังเลยโว้ยฆาตกรตัวนี้ตีมันที่สุด โอเค เราแขวนเลยครับคือตอนนี้ perk เราได้ใช้ทุก perk แต่ perk ข้างบนนี่เหมือนจะยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ขออนุญาตชงนม อันนี้ใคร เป็นดาไว้ครับ ดาไว้เหมือนจะไปละ ฉีกไปชัยปีก ดาไว้ อย่ามาทำแอคเพื่อน มาดิมาดิละไว้มาดิน้อง มาดิน้อง ไอ้ perk ตีแล้ว slow นี่มันป่วนจริงๆนะตีปุ๊บแล้ววิ่งไม่ออกเนี่ย แล้วเรา save base ด้วยไง โอ้โห แล้วเรามี perk เอเลี่ยนอีกไง เป็นเรื่องกัดจัดแต่ละ perk เนี่ยคือเป็นเรื่องกัดจัด โอเค เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราก็เดินแล้วก็อ่านออร่ารอบๆไปนะครับ เดินแล้วก็อ่านออร่ารอบๆไปนะ เฮ้ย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 ใครยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะอันนะ ไปเต็บตู้ซะแล้วไปเต็บตู้ซะแล้วไง แล้วดูน้องๆดูเขาวิ่งช้าเขาวิ่งไม่ออกแต่เราคือวิ่งติดหลังแล้ววะเด้ คมคม คมคมไร้ทางต่อต้าน
สุดยอดจริงๆเลยเว้ย เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ไร้ทางต่อต้านสุดๆแต่ว่าเอายอมแพ้ไปแล้วครับผม เขายอมจำนนให้กับคนไม่มีใจไปแล้ววะดิแล้วเราแขวนเลย ดูดิ เช็ดเลือดไว เช็ดเลือดก็ไวแถมเดินเดินได้ไวอีกเซอร์เดินช้าโทเทมเรายังอยู่ตรงท้ายยานเห็นปะโอ้โหคือแบบโหดเกินเซตนี้เดไว้ก็โดนแขวน phase เดียวครับยาวๆแล้วจบเกมมาเสียงเกมหายด้วยนะเหมือนจะ bug จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมน้องๆแต้ม39,000เอาดีโอ้โหแต้มเยอะกว่าคาเนกิหลายเท่าเลยว่ะฆาตกรตัวนี้เล่นแล้วแบบถามว่าคาเนกิโหดกว่าไหมโหดกว่าแต่ว่าตัวนี้ได้แต้มเยอะกว่านะครับก็ถ้าเกิดใครจะเล่นเก็บแต้มก็มาเล่น The Clown แทนคาเนกินะเป็นไงน้องๆชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับผม